ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวิมานดินการ์เด้นครับ คนรักสวนรักธรรมชาตินะครับเนาะ ครับวันนี้บ่าวน้ำจะพาท่านผู้ชมย่างเบิ่งสวนหลังบ้านนะครับเนาะ พื้นที่ก็จะประมาณหกสิบตารางวานะครับ พื้นที่หกสิบตารางวามีหยังแหน่เนาะ ก็จะพาย่างเบิ่งอัปเดตนะครับเนาะ ล่าสุดข้างหน้าครับนี่ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมครับเนาะ นี่ครับ นี่ดินนะครับเนาะ นี่ดิน ขึ้นมาประมาณหนึ่ง ขึ้นมาประมาณสองคืบนี่ครับ ก็จะมีมะพร้าวนี่ เข้าปีที่สี่นะครับเนาะ นี่ ต้นเตี้ยแห้งครับเนี่ย นี่ครับ ออกจากดินนี่นะครับเนาะ ขึ้นจากดินมาหน่อยหนึ่งก็มีหน่วยนี่ครับ นี่ครับ พวกนี้ นี่ กำลังดกนะครับเนาะ กำลัง ดก บ่าวน้ำคือบ่ต้องปีนให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเนาะ ยืนถ่ายได้ครับ นี่ครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นคลองหลังบ้านนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้ พื้นที่ อันนี้ต้นแรกนะครับเนาะ อยู่หลังบ้านปลูกอยู่ประมาณสี่ต้นครับ อันนั้นก็จะเป็นต้นที่สองครับเนาะ กำลังใหญ่คือกันครับ นี่ครับ ก็จะมีมะขามครับเนาะ รั้ว รั้วก็จะเป็นไอ้แก้ว แก้วมังกรครับ นี่ครับ นี่ฮะ เฮ็ดเป็นห่านขึ้นแล้วก็เฮ็ดห่านขึ้นมาเนาะ ก็จะมีต้นมะขาม หลังบ้านนะครับเนาะ พื้นที่หลังบ้านครับเนี่ย ก็จะมีละมุด บักเขียบนะครับเนาะ บักม่วง กล้วยครับ นี่ครับ พื้นที่หลังบ้าน อันนี้จะเป็นกล้วย พระเทพนะครับเนาะ นี่ครับ ตัวนี้กล้วยหอม หอมทองครับ ก็จะมีข่า บักฮุงครับนี่ แล้วก็จะมีไก่ย่างเหรียญเนาะ อันนี้เป็นต้นละมุดนะครับเนาะ นี่ นี่ต้นละมุด นี่ สูงใหญ่เติบนะครับเนาะ นี่ นี่ ใบกำลังแตกงามครับนี่ เพิ่นกำลังแตกยอด สูงก็จะประมาณเกือบสองเมตรแล้วตอนนี้ครับ ปลูก ในเกือบจะสองปีกันครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่ละมุด อันนี้กล้วยหัวแต่ แยกออกมาเนาะ ย่างเบิ่ง ปลูกผักสวนครัวครับ พวกพริก ข่า ตะไคร้ครับ แล้วก็ต้นบักนาว อันนี้โหระพากะเพรา ต้นบักเขียบ กล้วย กล้วยกำลังแตก ได้จักเครือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้เจ็ดหวีนะครับเนาะ เครือนี้ได้เจ็ดหวีครับเนี่ย นี่ กล้วยหลังบ้านครับ ก็จะนี่ครับพื้นที่หกสิบตารางวา ก็ใหญ่บ่ก็บ่ใหญ่นะครับเนาะหลังบ้านครับ นี่ก็จะเป็นบ้าน เป็นครัวนะครับแยกออกมาก็จะเป็นหลังบ้านนี่ครับ เนี่ย ก็จะมีอันนี้เป็นต้นมะม่วงครับเนี่ย เป็นแดงจักรพรรดิครับเนี่ยปลูกต้นหนึ่งไว้ พอได้กินนะครับเนาะ นี่ก็ ฝรั่งครับฝรั่ง กิมจูครับนี่ต้นใหญ่ครับพอได้ตอนพอได้กินหลังบ้าน ข้างหลังๆก็จะเป็นหัวนะครับเนาะหัวโดยน้ำมาจับแล้วก็แก้วมังกรครับ อันนี้ก็มะพร้าวต้นที่สองนะครับเนาะนี่ โรยโดยแกบนะครับเนาะแกบให้ แกบให้เฮ็ดให้น้ำเวลารดน้ำมันอุ่นน้ำนะครับเนาะนี่ ตัวนี้ก็เป็นหน่วยกันนะครับเด้อเนี่ยนี่ นี่ นี่ครับกำลัง ใหญ่งาม นี่ครับ นี่ น้ำ มะพร้าวน้ำหอม นี่ครับสามมือเบิ่งกีบมัน นี่ครับ เป็นแรกๆก็จะยังบ่ติดหน่วยหลายเนาะครับเนาะนี่ถ้าลายต่อมากำลังดกครับเนี่ย นี่ นี่ก็จะเป็นต้นแรกนะครับเนาะนี่ นั่นตู้ดินนะครับเนี่ย นี่ต้นที่สอง ต้นที่สามครับ นี่กำลัง กำลังคือกันนะครับเนาะนี่ อันนี้ก็จะเป็นมะเขียบ สังเกตโคนมันทีละครับเนี่ย ผมเอา หันหน้าไปทิศตะวันออกเนาะแล้วก็โน้มต้นมันลงเฮ็ดให้ มันเอียงสี่สิบองศานะครับเนาะจะเฮ็ดให้โคนเขาใหญ่ครับนี่สังเกตเบิ่งโคนเขา ใหญ่แฮงนะครับนี่ ใหญ่ครับสังเกตบ่ครับเนี่ย ที่โคนมันใหญ่เนาะครับลำต้นเขาก็จะใหญ่โคนใหญ่ก็จะเฮ็ดให้ต้นเตี้ยนำครับ จักหน่อยลูกออกมาก็จะ หน่วยออกมาก็จะเป็นคือจั่งต้นแรกที่ถ่ายให้เบิ่งครับเนาะ สังวิธีการที่เราโน้ม เฮ็ดเอียงสี่สิบองศาถึงสี่สิบห้าองศาเพื่อให้ต้น มันเตี้ยมันอวบเนาะครับเนาะนี่สังเกตเบิ่ง ต้นไกลๆก็จะมีหน่วยครับนี่ครับก็จะมีละมุดตัวนี้เป็นละมุดมาเลย์นะครับเนาะ ปลูกพอได้ไว้เก็บกินยาม สวนหลังบ้าน พื้นที่ก็จะประมาณนี้นะครับหกสิบตารางวา ข้างๆก็จะเป็นอ้อยเนาะครับเนาะข้างหลังบ่ได้พาย่างเบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นมะละกอ เก็บไปตำบักหุ่งครับนี่ อันนี้ก็เป็นอ้อยครับเพาะไว้ เป็นอ้อยคั้นน้ำเนาะ สุพรรณบุรีห้าศูนย์เพาะไว้ เพื่อจะขยายพันธุ์ต่อไปนี่ครับ มื้อนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับพาท่านผู้ชมย่างเบิ่งสวนครับเนาะ นี่ครับ สวนหลังบ้านครับ ปลูกหยังแหน่ก็มีประมาณนี้ครับ มีมะพร้าวมะม่วง อ้อย ข่า ตะไคร้ กล้วยเนาะครับเนาะ แก้วมังกรครับ ปลูกเป็นรั้ว มีละมุดนี่ครับ พื้นที่บ่ได้ปลูกใกล้ชิดกันแรงนะครับเนาะ พอได้ย่างเล่นให้มีความสุขเวลาหลังบ้านเนาะครับเนาะ มื้อนี้มื้อ มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับเนาะ กำลังค่ำพอดีครับ มื้อนี้บ่าวน้ำก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกด Subscribe ครับ เพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆ สาระดีๆ เกี่ยวกับเกษตรต่อไปนะครับเนาะ มื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ